เรายังอยู่ใน เรื่องราวที่พูดถึงเรื่องของคริสต์มาสอยู่นะคะ เพราะว่านี่ก็อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ที่จะถึงช่วงคริสต์มาส แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเรายุ่งอยู่กับเรื่องอื่นๆ จนกระทั่งเราลืมไปว่าจะให้พระเยซูผู้ทรงเป็น เหตุผลของเทศกาลที่เราเฉลิมฉลองตรงนี้เนี่ยเข้ามามีส่วนในชีวิตของเรา เราเคยคิดแค่ว่าคริสต์มาสเราจะตกแต่งยังไง เราจะซื้อของขวัญให้ใคร หรือเราจะได้รับของขวัญอะไรบ้าง เราจะเที่ยวที่ไหน หรืออะไรอื่นๆมากมายที่ ดึงเอาความสนใจของเราทั้งหมดไปจากองค์พระเยซูคริสต์ เราจำเป็นที่จะต้องมีให้ อ่า มีพระองค์อยู่ในชีวิตของเราด้วย อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราจะต้องระลึกอยู่เสมอเลยก็คือว่าหลายๆครั้งเนี่ย เราไม่ทันรู้ตัวว่าผู้ที่อยู่กับเรานั้นเป็นใคร เราคิดแค่ วันนี้เราจะทำอะไร วันนี้เราจะได้อะไร วันนี้เราจะแก้ไขปัญหายังไง วันนี้เราจะมีพระพรยังไง วันนี้เราจะเป็นพระพรยังไง เราคิดแค่ส่วนที่มันเป็นฟากของเรา จนกระทั่งเราไม่ได้หันไปหาพระองค์ผู้ทรงอยู่เคียงข้างเรา แล้วเมื่อเราหันไปบางทีก็เหมือนกับเราคุยกับพระองค์ แต่การคุยของเราที่มีกับพระองค์ ไม่ได้เป็นการคุยแบบที่เรารู้ตัวจริงๆว่าเรากำลังคุยกับใครอยู่ เหมือนถ้าวันไหนน้องแนทมาที่บ้านหญิงใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดหญิงคุยกับน้องแนทแค่เดินผ่านไปแล้วก็บอกว่า อืม อยากคุยอยู่ในตู้เย็น วันนี้หิวจังเลย แล้วก็คุยเรื่อยเปื่อย โดยที่ลืมนึกไปว่าคนที่นั่งอยู่ตรงนี้คือใคร บางทีเราก็พลาด จากความสัมพันธ์ที่ดีและประสบการณ์ที่ดีที่เราจะมีร่วมกันกับเขา บางทีเขาเดินเข้ามาพร้อมทั้งบะหมี่ลูกชิ้นปลาอร่อยเชียวมาวาง เราก็คิดแค่ว่า อืม มีคนเดินเข้ามาในบ้านแล้วเขาก็พยายามนั่งแล้วเขาก็อยากจะทักเขาก็หันไปคุยกับแม่ เราก็คิดแค่ว่ามีใครคนนึงแหละอยู่ตรงนั้นด้วย แต่ไม่ได้จดจ่อ การที่เราไม่รับรู้และไม่จดจ่อว่ามีบุคคลใดอยู่ในชีวิตของเรา ทำให้เรา ใช้ชีวิตผ่านไปในแต่ละวันโดยที่เราบางทีตระหนักแค่ ปัญหาของตัวเราเอง หรือส่วนต่างๆที่เรากำลังยุ่งอยู่ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับองค์พระเยซูคริสต์เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นเหตุผลของวันคริสต์มาสเป็นเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมเราถึงเฉลิมฉลอง และขอบคุณที่พระองค์ไม่ได้อยู่กับเราเฉพาะเพียงแค่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเท่านั้น แต่เมื่อพระองค์เสด็จมาแล้ว และเรารับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระองค์ทรงอยู่กับเราแบบตลอดเวลา เหลือแค่ว่าเราต้องตระหนัก สิ่งหนึ่งที่หญิงได้มีโอกาสหนุนใจพี่น้องในคริสตจักรนะคะ ในหลายๆครั้งในหลายๆโอกาส หญิงหนุนใจจากประสบการณ์ตัวเอง และความผิดพลาดของตัวเอง อย่างเช่นเวลาที่เรานมัสการพระเจ้าเราร้องเพลง บางทีเราร้องเราดูแค่เนื้อ หรือบางครั้งเราร้องไปเราพยายามจะฟังว่าเราร้องตรงคีย์ไหม แต่เราไม่ได้ร้องโดยการที่คิดถึงความหมายของคำนั้น แล้วไม่ได้จินตนาการว่าพระองค์อยู่ตรงนี้ด้วย และเรากำลังร้อง ถึงพระองค์ ให้พระองค์ฟังด้วยความหมายที่มาจากหัวใจตามเนื้อเพลงที่เขาวางเอาไว้ นั่นแหละ เป็นแบบเดียวกันกับที่หญิงต้องการจะเน้นย้ำในคืนวันนี้นะคะ เราอ่านพระคัมภีร์เราอธิษฐาน หญิงไม่แน่ใจว่าคนอื่นเป็นแบบหญิงหรือเปล่า แต่หญิงเคยอธิษฐาน แล้วก็ตามแบบแผนที่คนวางไว้ให้เลย โดยที่ใจไม่ได้นึกถึงพระองค์เลย อาจจะเป็นหญิงคนเดียวก็ได้นะคะ แต่เผื่อในอนาคตใครมาฟังคลิปนี้แล้วนึกขึ้นมาได้ว่าคล้ายๆกับหญิงก็อาจจะเป็นสิ่งที่หนุนใจได้ หญิงเคยอธิษฐานแบบพ่อคะลูกขอบคุณพระองค์สำหรับจะได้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 ขอบคุณที่พระองค์แต่จริงๆแล้วหญิงไม่ได้นึกเลยว่าหญิงกำลังคุยกับพระเจ้า หญิงกำลังนึกถึงคำที่หญิงพูด แล้วก็สิ่งที่หญิงอยากให้เกิด แต่ไม่มีความรู้สึกตระหนักถึงพระองค์ที่อยู่ตรงนี้ เหมือนกันกับเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ถ้าเราไปดูในยอห์นบทที่สี่นะคะ ข้อเจ็ดนะคะ มีหญิงชาวสมาเรียคนหนึ่งมาตักน้ำ พระเยซูตรัสกับนางว่าขอน้ำให้เราดื่มบ้าง ขณะนั้นสาวกของพระองค์เข้าไปซื้ออาหารในเมือง หญิงชาวสมาเรียทูลพระองค์ว่าไฉนท่านผู้เป็นยิว ดูแค่การแต่งกายดูลักษณะอื่นๆ จึงขอน้ำดื่มจากดิฉันผู้เป็นหญิงชาวสมาเรีย เพราะพวกยิวไม่คบหากับชาวสมาเรียเลย สิ่งที่อยู่ในหัวของผู้หญิงคนนี้คือ ท่านผู้นี้เป็นยิว ฉันเป็นสมาเรีย อ๋อ ยิวกับสมาเรียไม่คุยกัน อ้าว แล้วทำไมเขามาคุย เขาไม่ได้หยุดคิดว่าบุคคลนี้คือผู้ใด พระเยซูตรัสตอบนางว่า ถ้าเจ้าได้รู้จักของที่พระเจ้าประทานและรู้จักผู้ที่พูดกับเจ้า ว่าขอน้ำให้เราดื่มบ้าง เจ้าก็คงจะได้ขอจากท่านผู้นั้น และท่านผู้นั้นก็คงจะให้น้ำธำรงชีวิตแก่เจ้า ถ้ารู้ว่าพระองค์เป็นใคร เราจะขอโดยอย่างถูกต้องตระหนักถึงพระองค์ ขอตามน้ำพระทัยและเราจะได้ แต่เราถูกสอนให้เข้ามาหาพระเจ้า เข้ามาแล้วก็อธิษฐานขอบอกกับพระองค์ว่าช้ำใจยังไงบ้าง แล้วก็ขอ แล้วก็รีบออกไป ไม่ได้ใช้เวลา ไม่ได้รับรู้ ไม่ได้ยืน ตะลึงที่จะ รับสิ่งดีๆจากพระองค์หรือรับฟังจากพระองค์เลย มีแต่คำถามอยู่ในหัวตัวเราเองว่าเอ้าอย่างนี้นี่เอ้าอย่างนั้นนี่แล้วทำไมอย่างนั้นล่ะแล้วอย่างนี้ล่ะ หญิงจำได้ว่าหญิงเคยมีนักเรียนนะคะตอนนั้นหญิงไปติวน้องอยู่ประมาณป สี่ ป ห้า เขาก็อยากรู้เรื่องคริสเตียนเขาก็ถามขึ้นมา น้าหญิงน้าหญิงเอ่อทำไมพระเยซูต้องตาย อ๋อเพราะว่าแล้วทำไมเขาต้องไปตายบนไม้กางเขน เนื่องจากว่าอ่ะแล้วทำไมถ้าเกิดพระองค์มาเกิดมาเนี่ยเขาบอกว่าเกิดจากผู้หญิงพรหมจรรย์ เรื่องราวของพระองค์อ่ะแล้วถ้าเกิดพระองค์ไม่เกิดจากผู้หญิงพรหมจรรย์เป็นยังไง หนูมีล้านคำถามแต่ไม่เคยรอคำตอบ ขอบคุณพระเจ้านะคะภายหลังเด็กคนนี้รับความรอดแต่หญิงแอบหัวเราะในหลายๆครั้งและหญิงก็กลับมาบอกกับพี่ชาญชิตว่าพี่ชาญชิต คำถามเขาเยอะมากหญิงดีใจมากเลยเขาอยากรู้เรื่องพระเจ้า แต่เขาไม่รอฟังคำตอบเลย เราเป็นอย่างนี้กับพระเจ้าหรือเปล่า มีคำถามพระองค์เป็นผู้ใดเอ้าเป็นยิวนี่เอ้ายิวไม่คบกับซามาเรียเอ้าแล้วพระองค์มาคุยกับซามาเรียแล้วพระองค์มาขอเออ คำถามเยอะแต่ไม่ได้รับฟังไม่รู้ว่าบุคคลคนนี้ที่เรากำลังใช้เวลาอยู่ด้วยมีอะไรที่จะคุยกับเรามีอะไรจะบอกเรามีอะไรจะสอนเรามีอะไรที่จะมอบให้กับเรามีความสามารถไหมเต็มใจไหม เราไม่หยุดนิ่งไม่พิจารณาและไม่รับรู้ พระเจ้าองค์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นของขวัญให้กับเราแล้วในช่วงคริสต์มาสพระองค์อยู่กับเราตลอดเวลา ไม่เพียงแค่ทำให้เราสามารถที่จะได้รับการชำระความบาปผิดและสามารถเข้าหาพระเจ้าด้วยใจกล้าได้และไม่ใช่แค่ว่าเพื่อที่วันอาทิตย์เราจะได้มีกิจกรรมทำ เปลี่ยนกิจกรรมใหม่จากซักผ้าและเจอเพื่อนกลายเป็นตื่นเช้าไปโบสถ์แต่เราต้องรู้ด้วยว่าพระองค์อยู่กับชีวิตของเราในทุกๆวันเพราะพระองค์ต้องการที่จะให้ชีวิตของเรามีประสบการณ์กับพระองค์ไม่ใช่แค่ว่าวันหนึ่งเราตายแล้วขึ้นสวรรค์แต่พระองค์ต้องการที่จะอวยพรและพระพรของพระองค์มีนานาประการที่จะมอบให้ และพระองค์ต้องการจะสอนให้เราได้รู้ว่าถ้าอยู่ใกล้พระองค์พระองค์มีเงื่อนไขอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้และกระทำตามเพื่อได้รับอย่างที่เราต้องการจะได้รับเหมือนที่พระองค์บอกในมัทธิวคนทั้งโลกเขาแสวงหาสิ่งมากมายพระบิดาก็รู้ว่าท่านต้องการโกหกพระองค์ไม่ได้หรอกแต่ถ้าอยากจะได้นี่คือวิธีแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แต่หลายๆครั้งเราไม่ทำเราไม่แสวงหาเราต้องการสิ่งที่คนในโลกเขาแสวงหาอยู่กุชชี่ใบใหม่บาเลนเซียก้าใบใหม่อยากจะได้ชาแนลใบใหม่อยากจะได้นู่นใหม่อยากจะได้รถใหม่อยากจะได้บ้านใหญ่อยากจะมีเงินเดือนขึ้นแต่พระเจ้าบอกให้แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมไม่เอา ไม่รู้แต่อธิษฐานขอ อยากได้แต่ส่วนของเราเองแล้วก็คิดแค่ว่าอืมฉันอยากได้ใบนั้นแต่ทำไมทำไมพระองค์ไม่ให้ล่ะทำไมล่ะพระองค์ล่ะเออก็ลูกรับความรอดแล้วทำไมล่ะลูกก็ไปโบสถ์แล้วทำไมล่ะทำไมล่ะทำไมล่ะแต่ไม่ไม่หยุดฟังไม่หยุดที่จะเปลี่ยนไม่แก้ไข มันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไม สิ่งต่างๆที่เราปรารถนา และคนในโลกก็ปรารถนา และพระเจ้าบอกก็รู้อยู่แล้วว่าเราปรารถนา และเป็นพระประสงค์ที่จะให้ ทำไมมันมาไม่ถึงเรา มีเหตุผล ดังนั้นเราต้องเป็นคนที่นิ่งพอที่จะรับรู้ด้วยว่าพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า นอกจากที่ทุกวันนี้นะคะ โรคภัยไข้เจ็บทำให้คนสมาธิสั้นนะคะ เทคโนโลยีก็ทำให้คนสมาธิสั้นมากขึ้น เราอย่าตกเป็นเหยื่อของมันนะคะ ต่อมานะคะ ให้เราเปิดมาดูในหนังสือลูกานะคะ บทที่สิบ ในลูกาบทที่สิบ เรื่องมาธากับมารีนะคะ ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนชอบเอามาใช้มากๆเลย ข้อ สามสิบแปด เป็นต้นไปเลยนะคะ เมื่อพระองค์กับเหล่าสาวกกำลังเดินทางไป พระองค์จึงทรงเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อมาธาต้อนรับพระองค์ไว้ในเรือนของเธอ ขอบคุณพระเจ้า มาธาได้เห็นบุคคลหนึ่งมา เธอรู้ว่าบุคคลนี้เป็นรับบายสอนพระวจนะของพระเจ้า และไม่แน่เธออาจจะเคยได้ยินว่าบุคคลนี้ทำการอัศจรรย์ มีลักษณะนี้ มีสาวกติดตามมาด้วย และเธอเต็มใจเปิดบ้านต้อนรับ ให้พระเยซูกับสาวกเข้าไป มาธามีน้องสาวชื่อมารี และมารีก็นั่งอยู่ใกล้พระบาทพระเยซู ฟังถ้อยคำของพระองค์ด้วย เมื่อพระเยซูไปพระองค์ไม่ได้ไปนั่งเล่นกด Netflix ดู แล้วก็รอว่าเมื่อไหร่ใครจะเอาข้าวมากด Grab ให้หน่อย กดไม่ เอ่อ ไลน์แมน ให้หน่อย พระองค์ไม่ได้ไปแล้วก็นั่งแช่อยู่เฉยๆ พระองค์ไป พระองค์ไปสอน เมื่อเข้าไปในบ้านใคร พระองค์นำพระพร นำสันติสุข นำสิ่งดีๆไปมอบให้กับเขา และในขณะที่มาธารู้ว่า โอ้ องค์พระผู้เป็นเจ้ามา อีกไม่นานก็ใกล้มื้ออาหาร แถมจะเตรียมอาหารให้กับคนในบ้านบวกกับคนอีก สิบสาม คนที่เข้ามา มันต้องใช้พลังงานเยอะ มันจะต้องเตรียมกับข้าวอีกเยอะ ไปขัดหม้อ ไปเตรียมจานชามมาให้เรียบร้อย จัดโต๊ะให้เรียบร้อย เธอสารวน แต่พอสารวนมากๆ แล้วหันไปดู ไม่ไปอยู่ใกล้ ไม่รู้เหตุการณ์เป็นยังไง ก็เลยตำหนิละ มีน้องคนนึง ฉันเหนื่อยจะแย่ ต้องเตรียมอาหารเพิ่มอีก สิบสาม ที่ และนี่ก็ไม่ได้ไปนั่ง นั่งอยู่เฉย พี่สาวหงุดหงิดละ ไม่พอใจ ในข้อ สิบ เอ่อ สี่สิบ นะคะ แต่มาธายุ่งในการปรนนิบัติมาก จึงมาทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าค่ะ พระองค์ไม่สนพระทัยหรือ ซึ่งน้องสาวของข้าพระองค์ปล่อยให้ข้าพระองค์ทำการ อ่า ปล่อยให้ข้าพระองค์ทำการปรนนิบัติแต่คนเดียว ขอพระองค์สั่งให้เขามาช่วยข้าพระองค์ คือฉันพูดก็คงไม่ฟัง แล้วนี่พระองค์ก็เห็นอยู่แล้ว พระองค์เป็นครู พระองค์ทำนู่นทำนี่แล้วดิฉันกำลังจัดการดูแลอยู่ ก็เห็นอยู่ ทั้งบ้านวุ่นกันหมด พระองค์ก็เห็น เราตั้งใจจะทำเพื่อพระองค์ไง แล้วคนเนี้ยนั่งอยู่เฉยๆ ฉันพูดเองมันก็คงไม่ทำ มันก็คงเถียง ถ้าอย่างนั้นผ่านเลย ฉันข้ามหัวน้องสาว บอกพระองค์สั่ง สั่งให้เยคนนี้ลุกขึ้นมาช่วยหน่อยเถอะ เป็นยังไงบ้าง แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบเธอว่า มาธา มาธาเอ๋ย เธอกระวนกระวายและร้อนใจด้วยหลายสิ่งนัก สิ่งซึ่งต้องการ สิ่งที่จำเป็น สิ่งที่สำคัญ นั้นมีอยู่แค่สิ่งเดียว มารีได้เลือกเอาส่วนดีนั้น ใครจะชิงเอาไปจากเธอไม่ได้ พระเยซูไม่ได้ตำหนิ ว่ามาธาเนี่ย ทำไมมัวแต่รับใช้ แต่พระองค์ เตือนเขานิดนึงว่าร้อนใจกับหลายเรื่องเหลือเกิน สิ่งดีๆมีอยู่ สิ่งที่เธอทำเนี่ย ทีหลังก็ได้ ให้คนอื่นทำก็ได้ สิ่งที่มันจำเป็นที่สุด พระองค์มาเนี่ย มาเพื่อที่จะมอบสิ่งดีๆให้ แล้วเธอมัวแต่สารวนวุ่นวายมากมาย จริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามาธาตัดสินใจวันนั้นว่า จะนั่งแล้วก็ฟังพระองค์ด้วย ใช้เวลากับพระองค์ด้วย เหลือข้าวถ้วยเดียวพระองค์ก็ทำให้เต็มโต๊ะได้ แกงมีอยู่ชามเดียวพระองค์ก็ทำให้เต็มโต๊ะได้ ถ้าเราเลือกอย่างถูกต้อง เลือกที่จะฟัง เสียดายนะคะ อย่างที่บอกเทคโนโลยีทำให้เราตอนนี้สมาธิสั้น ทำให้เรารู้สึกว่า เมื่อไหร่จะพูดจบ เมื่อไหร่จะเปลี่ยนข้อ เมื่อไหร่จะจบตรงนี้ เมื่อไหร่จะตรงนั้น ฉันจะได้ไปตรงนั้น เมื่อไหร่ฉันจะทำตรงนี้ ระหว่างที่อาจารย์สอนอยู่ก็เช็คดูใครไปเที่ยวตรงไหนแล้วบ้าง อู้ เขากินไอ้นี่ด้วยเว้ย อยู่ร้านอยู่ไหน อ่ะ กด Google หาต่อร้านอยู่นี่อยู่นี่ กดรีบส่งชวนเพื่อน สิ่งที่พระเจ้าจะสอน ไม่ได้รับ เพราะว่ากำลังชวนเพื่อนอยู่ เฮ้ย ใครไปบ้าง ใครไปบ้าง มาทันไหม มา เดี๋ยวจะได้ออกจากโบสถ์กี่โมง กี่โมง เราก็นั่งคิด เที่ยงสิบนาทีแล้ว อาจารย์ยังไม่เสร็จ โอเค อาจารย์ไม่เสร็จ สวัสดีค่ะ ไปละ นัดเพื่อนไว้ สิ่งที่ดี สิ่งที่จำเป็น สิ่งที่จะช่วยทำรงชีวิต สิ่งที่ทำแล้วพระเจ้าจะชื่นชม มารีเลือกไปแล้ว เราเลือกตามนั้นหรือเปล่า หลายๆครั้งนะคะ ไม่ใช่เพราะว่าหญิงติดอยู่หน้าเวทีจึงออกไปหาอะไรกินไม่ได้ หรือไม่สามารถออกไปเดินเล่นหรือไปทำอะไรได้ ถ้าหญิงอยู่ในห้องหญิงก็ตัดสินใจเหมือนกันว่าหญิงจะนั่งแล้วฟัง เพราะหญิงไม่ได้ฟังมนุษย์ หญิงเลือกฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า และหญิงคิดว่าถ้าพระเจ้าอยู่ตรงเนี้ยและกำลังสอนอยู่ หญิงจะมีท่าทียังไง สวัสดีค่ะ ไปดีกว่า หญิงจะทำอย่างนั้นกับพระองค์ไหม เราทำกับมนุษย์ แต่ว่า มนุษย์คนนั้นคือภาชนะที่พระเจ้ากำลังใช้งาน และกำลังจะสอน และกำลังจะมอบสิ่งดีๆให้ พระองค์ทรงเป็นของขวัญให้กับชีวิตของเรา และพระองค์กำลังทำกิจของพระองค์ในทุกๆวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันอาทิตย์ สอนเรา สมองของเราอาจจะฟังบ้าง ได้ยินบ้าง ไม่ได้ยินบ้าง แต่วิญญาณเราเนี่ยกำลังหิวเลย อดมาทั้งอาทิตย์ คุณก็รู้ว่าทั้งอาทิตย์คุณไม่ได้อ่านพระคัมภีร์หรอก คุณรู้ดีอยู่ว่าทั้งอาทิตย์คุณไม่ได้อธิษฐานหรอก ยกเว้นขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหาร หรืออยากได้พระพร ดังนั้นเนี่ย วิญญาณคุณกำลังแห้งเหือด ข้าวก็ไม่ได้ น้ำก็ไม่ได้ วันอาทิตย์กำลังดีใจนมัสการพระเจ้าได้รับน้ำแล้ว ได้รับพระวจนะ พอกำลังจะรับพระวจนะ คุณบอกไปแล้วนะ <laughs> เคยไหมกำลังกินข้าว กินได้สองคำแล้วเขาชวนออกจากร้านแล้วอะ เปลี่ยนใหม่นะคะ พระองค์ให้เกียรติเรา พระองค์ไม่เคยลุกไปจากเราก่อน ระหว่างที่คุณกำลังคุยกับพระองค์ พระองค์ไม่เคยบอก เออแป๊บนึง <laughs> ต้องไปช่วยคนนั้นก่อนนะ ลุกก่อน พระองค์ไม่เคยทิ้ง ระหว่างที่คุณกำลังหลับ พระองค์ไม่ได้บอก เออหลับแล้ว เดี๋ยวมา <laughs> จะได้ไปทำอย่างอื่นต่อละ พระองค์ไม่เคยทิ้ง พระองค์ไม่เคยที่จะละคุณไปก่อนเลย ดังนั้นเราทุ่มเวลาของเราให้กับพระองค์มากยิ่งขึ้น สิ่งนี้ไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนเคร่งศาสนานะคะ แต่ทำให้เราได้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดสนิทกับบุคคลที่รักเราสุดใจมากยิ่งขึ้น และนั่นจะทำให้เราไม่พลาดจากสิ่งที่พระองค์ต้องการจะให้ รับรู้ว่าพระองค์เป็นใคร ใช้เวลากับพระองค์ รับฟังพระองค์ อย่ามัวแต่วุ่นวายกับหลายอย่าง อย่าเป็นฝ่ายที่พูดฝ่ายเดียว บางครั้งเราต้องนิ่งเสีย <laughs> และรับรู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าบ้าง เปิดพระคัมภีร์ แล้วค่อยๆอ่านทีละข้อ แล้วก็ถามพระองค์ว่าข้อนี้หมายความว่ายังไง แล้วก็นั่งนิ่ง พ่อคะ นำลูกไปหน่อยว่าข้อนี้หมายความว่ายังไง พระองค์บอกว่าสิ่งที่จำเป็น สิ่งที่ต้องการนั้นมีสิ่งเดียว ปรนนิบัติ พระองค์ก็ไม่ได้ชื่นชมมากเท่ากับนั่งฟัง นั่งฟังมีประโยชน์ยังไงคะพระองค์ ขอพระองค์สอนลูกหน่อย ถ้าเราตั้งใจฟัง พระองค์จะสอน และพระองค์จะเปลี่ยน วิญญาณของคุณจะแข็งแกร่งขึ้น จิตของคุณมันจะได้รับการเปลี่ยนแปลง แล้วอุปนิสัยก็จะเปลี่ยน เมื่อวิญญาณได้รับอาหารฝ่ายวิญญาณนะคะ คือรับพระวจนะ จิตถูกเปลี่ยน ถูกโปรแกรมใหม่เรียบร้อย สิ่งที่ออกจากปากมันจะเปลี่ยน คำที่เคยบ่น ที่เคยตัดพ้อ คำที่เคยด่า คำที่เคยแช่ง คำที่เคยพูดอะไรก็แล้วแต่ที่พระองค์ไม่พอพระทัย มันจะถูกเปลี่ยน เพราะว่าเราให้พระวจนะฝังเข้าไป และเราก็พูดพระเจ้าต้องการให้ลูกเป็นอย่างนี้ ลูกจะเป็นได้ยังไงในเมื่อลูกเป็นอย่างนี้ อ๋อ พระคัมภีร์บอกว่าลูกได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่แล้ว และพระองค์บอกให้ลูกสวมสภาพใหม่ ซึ่งเป็นสภาพพระคริสต์ และลูกไม่รู้ว่าพระคริสต์เป็นยังไง อ๋อ นี่ไงเปิดในมัทธิว มาระโก ลูกา และยอห์นอ่านแล้วพระคริสต์เป็นแบบนี้ พระคริสต์อ่อนโยน พระองค์ไม่เกรี้ยวกราด พระองค์ไม่คดโกงใคร พระองค์ไม่ทำร้ายใคร พระองค์ไม่เอาใครมานินทาว่าร้าย พระองค์ไม่ ต่อยใคร อ๋อ ที่ฉันเคยทำมันไม่ใช่อย่างนั้น ฉันมีสภาพใหม่ ฉันสวมสภาพ ฉันเปลี่ยน แล้วพระคัมภีร์บอกว่าฉันสามารถทำทุกสิ่งได้โดยพระคริสต์ผู้ทรงเสริมกำลัง ฉันสามารถห้ามกำปั้นฉันได้ ฉันสามารถห้ามตัวเองไม่เอาไม้เบสบอลไปไล่ทุบรถคนอื่นได้ อืม ฉันเคยทำ แต่ตอนนี้ฉันหยุดได้ ฉันเปลี่ยนได้ เพราะพระเยซูทรงสอนฉัน อธิษฐาน พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ ลูกไม่เคยห้ามตัวเองได้มาก่อน แต่ตอนนี้ลูกมีพระองค์ ลูกเชื่อว่าพระองค์เปลี่ยนลูกได้ ขอบคุณที่พระองค์เป็นของขวัญคริสต์มาสที่ทำงานอยู่ตลอด ลองนึกดูนะคะ ถ้ามีใครสักคนหนึ่งให้ทีวีคุณเป็นของขวัญวันคริสต์มาส แล้วคุณเปิดดูได้ทุกวันน่ะ นั่นคือของที่มันเป็นประโยชน์กับคุณในทุกๆวัน พระเยซูทรงประเสริฐแล้วก็ทรงดีมากกว่าทีวีหนึ่งเครื่อง ดังนั้นเนี่ย พระองค์มีสิ่งดีๆมอบให้กับชีวิตของเราเป็นประจำ เราตระหนักรับรู้และเข้าหาพระองค์เพื่อที่เราจะได้รับผลประโยชน์จากพระองค์อย่างเต็มที่ หากวันนี้คุณเศร้า คุณหมดกำลังใจ คุณสับสน คุณโกรธ คุณหงุดหงิด คุณไม่มีอะไรเป็นอย่างใจเลย ทุกอย่างเกิดขึ้นในชีวิตคุณ สิ่งที่ไม่มีก็คือความสุข ไม่มีสันติสุข ข่าวดีคือพระองค์อยู่ในคุณแล้ว และพระองค์เป็นสิ่งดีๆทั้งหมดให้กับชีวิตของคุณ และพระองค์ต้องการจะดูแลทั้งหมดให้กับชีวิตคุณด้วย คุณทำง่ายๆ คือเอาความทุกข์ร้อนกระวนกระวาย ความหงุดหงิด ความโกรธเกรี้ยว ความหัวเสีย ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ วางให้กับพระองค์ไป และรับสันติสุขของพระองค์ รับได้ยังไง เปิดพระคัมภีร์อ่าน พระเจ้าขอทรงนำลูกด้วย ลูกไม่รู้หรอกว่าลูกจะอ่านตรงไหน เอาเป็นว่าลูกเริ่มต้นอ่านจากหนังสือสุภาษิตละกัน ลูกจะได้มีสติปัญญาเพิ่มมากขึ้น อ่านจบแล้ว ลูกเริ่มง่วง ขอเปิดเพลงนมัสการ เป็นบรรเลงก็ได้ เพื่อที่ลูกจะรับสันติสุขของพระองค์ ในบ้านนี้จะได้ไม่ต้องมีความรู้สึกมันเงียบ มันวังเวง มีอะไรอยู่หรือเปล่า มีเพลงนมัสการ พระองค์อยู่ในห้องนี้ ก่อนนอน พระเจ้าลูกรับรู้ว่าพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วพระองค์เป็นผู้ที่วางแผนอนาคตให้กับลูก เป็นแผนเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ ดังนั้นลูกไม่แสวงหาการปลอบโยนใจจากคนอื่น ไม่แสวงหากำลังใจจากคนอื่น ขอบคุณพระเจ้าที่คนอื่นให้กำลังใจลูก แต่ลูกขอรับจากพระองค์เป็นแหล่งหลัก แล้วคนอื่นลูกเชื่อว่าพระองค์มีวิธีที่จะนำพาให้เขามามีพระพรให้ชีวิตกับ ให้กับชีวิตของลูก และลูกก็จะเป็นพรให้กับเขาด้วย แต่หลักๆลูกจะเข้าหาพระองค์แต่เพียงผู้เดียว เพื่อให้พระองค์เป็นผู้ที่ดูแลครบทุกด้าน และลูกรู้ว่าถ้าเป็นพระองค์เป็นผู้ที่ดูแล ลูกจะได้รับตามแผนที่พระองค์วางไว้ให้ แผนนั้นจะนำเอาพระเกียรติและพระสิริและคำสรรเสริญไปมอบแด่พระองค์ เพราะลูกจะพูดอย่างเต็มปากเต็มคำเลยว่าพระพรที่เข้ามาในชีวิตของลูก การปกป้องคุ้มครองที่มาในชีวิตของลูก ทุกสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของลูกมาจากพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ให้เราขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับของขวัญชิ้นเลิศนี้ที่เข้ามาในชีวิตของเราด้วยกันค่ะ พ่อคะลูกขอบคุณพระองค์สำหรับองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นของขวัญให้กับชีวิตของเราและเป็นเหตุผลสำคัญ เป็นเหตุผลหลักและเหตุผลเดียวที่ทำให้เราสามารถฉลองวันคริสต์มาสได้ หากพระองค์ไม่ได้เสด็จมา เราก็ไม่ได้รับความรอด หากพระองค์ไม่ได้เสด็จมา บาปของเราก็ไม่ถูกการอภัย หากพระองค์ไม่เสด็จมา เป้าหมายปลายทางอันเป็นนิรันดร์ของเราก็คือลงไปเบื้องล่าง และขอบคุณพระองค์ที่เพราะพระองค์ทรงเสด็จมา เป้าหมายปลายทางของเราถูกเปลี่ยนใหม่ วิญญาณของเรากลับมามีชีวิตขึ้นมา เราสามารถที่จะเข้าหาพระองค์ได้ โดยที่เรามีใจกล้า เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองได้ แม้ที่ผ่านมาเราไม่เคยทำได้มาก่อน แต่ในวันนี้พระองค์ทรงเสริมกำลังและทรงสอนและนำทุกก้าวย่าง และแม้ว่าในวันนี้คนอื่นๆในโลกกำลังแสวงหาสิ่งใดก็ตาม เขาได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่เพราะว่าลูกมีพระองค์ ลูกเรียนรู้หัวใจของพระองค์และลูกขอตามทางของพระองค์ ตามแบบอย่างของพระองค์ โดยที่ลูกปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์สอน ลูกก็จะไม่พลาดจากพระพรนานาประการที่พระองค์จัดเตรียมไว้ให้ และลูกรู้ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนี้มาได้โดยพระองค์ และลูกจะมีทุกอย่างในชีวิตนี้เพื่อพระองค์ด้วยดังนั้นลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงอวยพระพรชีวิตให้กับลูกๆ และทำให้พวกลูกทั้งหลายได้มองเห็นว่าพระองค์ทรงสำคัญและยิ่งใหญ่เพียงใดในชีวิต ทุกเวลาที่เราได้เข้าหาพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นการนมัสการ การอ่านพระคัมภีร์ การอธิษฐาน เราจะไม่ได้ให้มันผ่านไปแบบเพียงทำตาม ทำตามที่ร่างกายมันนำพาไป แต่เราจะหยุดตระหนักคิดว่าเรากำลังทำสิ่งใดอยู่ และพระองค์อยู่ตรงนั้นด้วย เราจะทำจากหัวใจของเราเพื่อถวายแด่พระองค์ และลูกเชื่อว่าเมื่อเราทำเช่นนั้น เราจะมีประสบการณ์กับพระองค์มากยิ่งขึ้น เราจะได้รับการสัมผัสจากพระองค์มากยิ่งขึ้น ได้รับการเปลี่ยนแปลง และได้เห็นถึงพระคุณของพระองค์ที่เพิ่มมากขึ้นในชีวิตของเราด้วย และทั้งหมดนี้ลูกขอถวายพระเกียรติและคำสรรเสริญทั้งสิ้นแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียว ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ